พลเอกประยุทธ์นำทีมรวมไทยสร้างชาติบินเครื่องพาณิชย์นั่งปนประชาชนหาเสียงเชียงใหม่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจขอเซลฟี่ด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพร้อมด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคและคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยสายการบินแอร์เอเชียไปยังสนามบินเชียงใหม่ค่ะเพื่อพบปะประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ม่อนแจ่มและพบประชาชนที่ตลาดนัดศรีบุญเรืองแม่ริมซึ่งพลเอกประยุทธ์สวมเสื้อโปโลพรรครวมไทยสร้างชาติและนั่งโดยสารเครื่องบินเหมือนประชาชนทั่วไปที่มีทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศโดยมีการทักทายและร่วมถ่ายรูปกับพลเอกประยุทธ์ด้วยบรรยากาศอย่างเป็นกันเองค่ะเมื่อไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะพลเอกประยุทธ์พร้อมคณะได้เข้าไปไหว้พระที่วัดยางกวงอำเภอเมืองและสักการะอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะจากนั้นนางกิ่งการณเชียงใหม่ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต 4นำผู้สมัครสสเชียงใหม่พรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง10เขตเลือกตั้งรดน้ำขอพรแบบล้านนาเนื่องในเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านพ้นมาพร้อมอวยพรให้ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังการเลือกตั้งโดยพลเอกประยุทธ์นะคะได้อวยพรให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีกำลังกายกำลังใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปค่ะจากนั้นพลเอกประยุทธ์พร้อมด้วยนายพีรพันธ์และนายชินภัทรกิจเลิศสิริวัฒนาผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต1เบอร์9ได้เดินพบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่ตลาดก้อมบริเวณวัดยางกวงเพื่อขอเสียงสนับสนุนเลือกผู้สมัครของพรรคและเลือกพรรคเบอร์ 22 โดยมีพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจ่ายตลาดให้ความสนใจเข้ามาจับมือและขอถ่ายรูปกับพลเอกประยุทธ์จำนวนมากค่ะโดยในระหว่างการลงพื้นที่นะคะพลเอกประยุทธ์ได้แวะชิมข้าวซอยร้านลุงประกิตร้านดั้งเดิมเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่และเป็นหนึ่งในเมนูที่นำไปเสิร์ฟผู้นำเอเปกปี 2022 ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่ดอยม่อนแจ่มต่อค่ะภูมิใจไทยโร่แจงคลิปซื้อเสียงยันถูกใส่ร้ายแจ้งกกต.และตำรวจดำเนินคดีแล้วค่ะขอประชาชนอย่าไปหลงเชื่อวอนทุกพรรคต่อสู้อย่างเป็นธรรมตรงไปตรงมานายสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีมีการแชร์คลิปในลักษณะที่เป็นการซื้อเสียงเลือกตั้งและปรากฏเอกสารใบปลิวผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทยที่จังหวัดหนองคายว่ากรณีที่เกิดขึ้นตนเองได้สอบถามไปยังผู้สมัครคนดังกล่าวแล้วยืนยันว่าไม่มีพฤติการการกระทำอย่างที่มีการปล่อยคลิปซึ่งคลิปที่ปล่อยออกมามีลักษณะเป็นการใส่ร้ายทำให้ผู้สมัครของพรรคคนดังกล่าวได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสถานีตำรวจในพื้นที่รวมทั้งได้แจ้งให้กกต.ทราบแล้วว่าตนเองไม่ได้มีส่วนรับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นผู้กระทำและไม่ได้ใช้ให้ใครกระทำเพราะพรรคได้กำชับผู้สมัครอยู่แล้วว่าสิ่งใดผิดกฎหมายห้ามกระทำค่ะส่วนพรรคภูมิใจไทยจะมีมาตรการป้องกันการใส่ร้ายป้ายสีในลักษณะนี้อย่างไรนายสุภชัยกล่าวว่าคงไม่สามารถป้องกันได้เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้มีการแข่งขัน ทำให้บางคนสบช่องโอกาสมากระทำกับบุคคลที่หาเสียงโดยสุจริตส่วนตัวขอเรียกร้องให้มีการต่อสู้อย่างเป็นธรรมตรงไปตรงมาค่ะขณะเดียวกันนะคะนายสุภชัยยังฝากไปถึงประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อการให้ข่าวโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่มีการกล่าวหากันง่ายๆเพราะถ้าดูในคลิปมีลักษณะตั้งใจทำให้เห็นว่าเป็นผู้สมัครเบอร์อะไรพรรคไหนซึ่งไม่มีใครทำกันจึงขอให้ประชาชนใช้ความหนักแน่นดูเหตุดูผลและความถูกต้องค่ะอิทธิพรยันกกต.ไม่ปล่อยคนทำทุจริตเลือกตั้งสสชี้กรอบ 60 วันหลังเลือกตั้งไม่มีผลต่อการสืบสวนค่ะไม่มีปล่อยผีเร่งให้ตั้งรัฐบาลก่อนนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงการสืบสวนทุจริตการเลือกตั้งว่าขณะนี้มีเรื่องการซื้อเสียงเข้ามาจำนวน 8 เรื่องและ 15 เรื่องเป็นการหาเสียงหลอกลวงโดยมาตรการป้องกันกกต.ได้มีการแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้ง 423 คนซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งจะมีผู้ช่วย 1 คนนอกจากนี้ยังมีชุดเคลื่อนที่เร็วของตำรวจที่จะปฏิบัติหน้าที่ 15 วันก่อนวันเลือกตั้งซึ่งจะเป็นกลไกที่ช่วยป้องกันการทุจริตได้อีกทั้งครั้งนี้มีอาสาสมัครที่มาจากไอลอและวีวอชเข้ามาช่วยทั้งนี้อยากเชิญชวนประชาชนร่วมสังเกตการณ์การเลือกตั้งเพราะเมื่อมีข้อมูลเบาะแสแล้วแจ้งกกต.หากนำไปสู่การพิพากษาว่ามีการกระทำความผิดกกต.มีเงินรางวัลชี้เบาะแส 300,000 ถึง 1 ล้านบาทค่ะส่วนกรณีการแจกใบส้มใบเหลืองกับผู้สมัครรับเลือกตั้งสสนั้นถ้าหากกกต.พบความปรากฏและมีพยานหลักฐานอันทำให้เชื่อว่ามีการทุจริตและยังไม่ได้ประกาศผลกกต.สามารถแจกได้ทั้งนี้กกต.ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะให้ใบส้มกับใครโดยตัดสินตามพยานหลักฐานค่ะและที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ากกต.อาจไม่กล้าแจกใบส้มเนื่องจากมีคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ให้กกต.ชดใช้ค่าเสียหายของนายสุรพลในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 นายอิทธิพรกล่าวว่ากกต.พิจารณาเรื่องนี้บนข้อมูลหลักฐานในช่วงเวลานั้นซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเมื่อวินิจฉัยแล้วผลที่จะตามมาเป็นอย่างไรก็ต้องยอมรับค่ะส่วนกกต.จะพิจารณาเหตุทุจริตทันก่อนการเลือกตั้งหรือไม่นายอิทธิพรกล่าวว่าจะทันหรือไม่ก็จะไม่กระทบต่อการดำเนินการของกกต.ค่ะเพราะว่าจะเชื่อมโยงต่อการประกาศผลการเลือกตั้งที่จะต้องประกาศภายใน 60 วันหลังวันเลือกตั้งถ้าสอบสวนไม่ทันก็สามารถสอบสวนต่อได้ซึ่งการสอบสวนหลังการประกาศผลการเลือกตั้งจะไม่ได้แจกใบส้มแต่ว่าจะต้องแจกเป็นใบแดงแทนค่ะซึ่งศาลฎีกาจะเป็นผู้ตัดสินทั้งนี้หากครบ 60 วันแล้วพิจารณาเรื่องร้องเรียนไม่ทันจะต้องปล่อยผีไปก่อนใช่หรือไม่เพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลนายอิทธิพรกล่าวค่ะว่าคงปล่อยแบบนั้นไม่ได้ค่ะเพราะว่าจะเป็นการละเลยหน้าที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและกระบวนการทำงานของกกต.ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันอิคคิวตายจริงค่ะพร้อมกำชับทำคดีอย่างตรงไปตรงมา จ่อเชิญพลเอกเจ้าของปืนมาสอบปากคำพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีเหตุการณ์เสียชีวิตของจีจี้เน็ตไอดอลชื่อดังและนักเรียนเตรียมทหารภูมิพัฒน์หรืออิคคิวว่าได้รับรายงานยืนยันว่าอิคคิวเสียชีวิตจริงค่ะเนื่องจากมีพยานรู้เห็นจำนวนมากซึ่งพนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนจะต้องชี้แจงรายละเอียดของคดีให้เกิดความชัดเจนเนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจจะเอาผิดใครได้หรือไม่นั้นต้องรอผลการสอบสวนให้ชัดเจนก่อนซึ่งได้กำชับให้ทำคดีอย่างตรงไปตรงมาค่ะกรณีอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นต้องเชิญบิดาของอิคคิวซึ่งเป็นเจ้าของปืนมาให้ปากคำเพื่อให้ทราบว่าอิคคิวได้ปืนมาอย่างไรซึ่งต้องรอหลังงานศพจึงจะเข้ามาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนส่วนการที่ในโลกโซเชียลมีความสงสัยนะคะว่าอิคคิวเสียชีวิตจริงหรือไม่มีความพยายามปกปิดความจริงเพื่อให้หลบหนีไปหรือไม่ยืนยันเขาว่าเป็นไปไม่ได้ซึ่งตำรวจต้องทำคดีอย่างตรงไปตรงมาเพื่อตอบคำถามสังคมให้ได้ขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะด้านพลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ไปติดตามความคืบหน้าการสืบสวนของคดีโดยกล่าวว่าผลการตรวจคราบเขม่าวดินปืนพบว่าอยู่ที่มือของฝ่ายชายเพียงคนเดียวค่ะไม่พบคราบเขม่าวที่ร่างของฝ่ายหญิงและยังพบหัวกระสุนที่หายไป1นัดจากที่เกิดเหตุฝังอยู่ในกะโหลกศีรษะของฝ่ายชายด้วยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างส่งหัวกระสุนไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นกระสุนปืนจากปืนกระบอกที่ใช้ก่อเหตุหรือไม่ส่วนประเด็นว่าพ่อฝ่ายชายจะมีความผิดทางกฎหมายจากการให้ลูกชายครอบครองและใช้ปืนด้วยหรือไม่นั้นยังไม่สามารถชี้ชัดได้ค่ะเพราะมีข้อกฎหมายหลายส่วนแต่ตำรวจก็ได้รวบรวมข้อมูลอาวุธปืนและอาวุธสงครามทั้งหมดที่ปรากฏในโซเชียลของอิคคิวโดยยังไม่ยืนยันว่าเป็นปืนจริงหรือว่าเป็นบีบีกันทั้งนี้พลตำรวจตรีอรรถพรยังได้ยืนยันว่าคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดหลายตัวค่ะและข้อมูลคีย์การ์ดยืนยันว่าจีจี้ลงไปรับอิคคิวที่ด้านล่างคอนโดขึ้นมาที่ห้องตอนประมาณตี 4ของวันที่ 18 เมษายนโดยไม่มีท่าทีทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกันค่ะและจนถึงเวลาที่แม่และเพื่อนจีจี้มาพบศพเมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 19 เมษายนและแจ้งตำรวจก็ไม่มีใครเข้าออกห้องดังกล่าวและภายในห้องที่เกิดเหตุก็ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้ทั้งนี้นอกจากพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายรวมถึงเพื่อนบ้านแล้วตำรวจจะเรียกเจ้าของห้องมาให้ปากคำด้วยค่ะเพราะพบว่าห้องนี้เป็นเพียงห้องที่จีจี้มาเช่าเท่านั้นอัยการนัดฟังคำสั่งคดีน็อตกองสลากพลัสฟอกเงิน 8 พฤษภาคม เจ้าตัวปฏิเสธพร้อมต่อสู้คดีค่ะนายพงศธรอินอำนวยผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กล่าวภายหลังนำตัวนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตเจ้าของเว็บไซต์ขายลอตเตอรี่ออนไลน์กองสลากพลัสและพวกรวม 17 คนมาส่งฟ้องต่อพนักงานอัยการคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะว่าจากการสอบสวนมีความมั่นใจในพยานหลักฐานโดยเฉพาะในน็อตพบหลักฐานเอกสารมอบอำนาจให้นายเฟยหนึ่งในผู้ต้องหา นำสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 มูลค่า 53 ล้านบาทไปขึ้นเงินรางวัล จากนั้นนายเฟยนำเงินรางวัลที่ได้ฝากเข้าบัญชีม้าของนายสุทินและโอนต่อไปเข้าบัญชีของนายน็อตพนักงานสอบสวนมองว่าการนำสลากไปขึ้นรางวัลกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นการสร้างเส้นเงินเพื่อฟอกเงินสีเทาให้เป็นเงินถูกกฎหมายอีกทั้งการสอบสวนยังพบนายเฟยมักใช้บริการบัญชีม้าของนายสุทินเพื่อรับโอนเงินจากเว็บพนันออนไลน์เป็นประจำอยู่ก่อนแล้วกรณีนายน็อตอ้างว่านำสลากให้นายเฟยไปขึ้นเงินเพื่อทดสอบระบบของกองสลากพลัสก่อนจะร่วมลงทุนจึงฟังไม่ขึ้นค่ะด้านน็อตพันธวัฒน์นะคะยืนยันพร้อมต่อสู้คดีค่ะโดยเตรียมเอกสารหลักฐานการมอบอำนาจให้นายเฟยไปขึ้นเงินไว้ต่อสู้ในชั้นศาลและยืนยันนะคะว่าเพิ่งจะรู้จักกับนายเฟยและพบกันเป็นครั้งแรกไม่ทราบมาก่อนว่านายเฟยทำเว็บพนันออนไลน์และมีลูกน้องมีเครือข่ายบัญชีม้าการถูกดำเนินคดีของตนในครั้งนี้มองว่าถึงคราวซวยน็อตยืนยันเดินหน้าหาเสียงเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ต่อตั้งเป้าให้ได้ 3 ล้านเสียงเพื่อมี 10 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรค่ะพร้อมกับผลักดันคาสิโนถูกกฎหมายและหวยใต้ดินถูกกฎหมายมั่นใจถูกดำเนินคดีจะไม่กระทบต่อคะแนนเสียงการเลือกตั้งขณะที่ผู้สื่อข่าวมีรายงานนะคะว่าคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด 41 คนค่ะได้ตัวมาฟ้อง 23 คนอยู่ในเรือนจำ 4 คนและหลบหนี 18 คนศาลออกหมายจับไว้แล้วทั้งนี้อัยการนัดฟังคำสั่งในวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News